สำหรับคลาสของเรานะครับ ซึ่งเปิดเพียงปีละ1ครั้งนะครับ ก็ใครที่ยังติดตามกันอยู่แล้วรอคอยสำหรับคลาสนี้ก็มาแล้วครับสำหรับปี 2568 ใครสนใจราคา เดิมของปีนี้ภายในเดือนตุลาเท่านั้นนะครับ ส่วนแคมเปญอื่นๆในช่วงปีนี้สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ไลน์ของเราเลย ว่าเอ้ยผมลุ้นว่า day เนี่ย ผมมองเป็น sideway down ทำไมผมถึงลุ้นการกลับมา ทำไมผมถึงลุ้น 2,600 ทำไมผมถึงลุ้น 2,540 ทำไมผมถึงลุ้น 2,500 นี่ครับ sideway down เห็นอะไรครับทำไมถึงบอกว่าลุ้นเป็น sideway down ก็ high มันต่ำลงอ่ะ ก็ low มันต่ำลงอ่ะ แล้วให้ผมมองอะไรอ่ะ ถูกไหม พฤติกรรมแบบนี้ ก็เป็นอะไร sideway down เพราะนั้น sideway down ตอนนี้กรอบต้านอยู่ตรงไหนก็เนี่ยแถวแถวนี้แหละ 2,700 ถึง 2,000 คือจริงๆอ่ะ ไม่ควรหลุด 2,700 ด้วยซ้ำอ่ะไม่ควรหลุด 2,700 เพราะถ้าเกิดยกสูงกว่านี้ทรง sideway down จะพัง นะ ถ้า หลุด 2,700 แนวโน้ม day จะเปลี่ยน เป็น sideway จาก sideway down นะจาก sideway down เป็น sideway ถ้าหลุดขึ้นมานะ ถ้าหลุดขึ้นมานะ ถ้าหลุด 2,700 ขึ้นมานะ หลุด 2,700 ขึ้นมาก็คือหลุดขึ้นมายืนอาจจะกลับไป test เนี่ย เพราะนั้นทรงก็จะเปลี่ยนทันทีจากมองว่าตรงนี้เป็นต้านแล้วทำ high ต้องทำ high ที่ต่ำลง แล้วทำ low ที่ต่ำลงก็จะต้องมาจบตรงนี้ ถ้าหลุดขึ้นภาพจะเปลี่ยนกลายเป็นว่า high กดไม่ลง นะครับ high กดไม่ลง พอ high กดไม่ลง แล้วยกสูง ผมก็จะไม่ไปมองละ ไม่ไปมอง 2,500 ละ ผมก็จะมองแค่ว่าติดตรงนี้เลย 2,540 ไม่ต้องไปลุ้นละ 2,500 เอาแค่นี้พอ 2,500 ก็เลิกคุย อนาคตค่อยว่ากัน ก็จนกว่าจะหลุดกรอบทางใดทางหนึ่งแล้วค่อยว่ากัน เพราะนั้นแผนถ้าเกิดยังขึ้นมา 2,730 ถามว่าผมจะยังเล่นฝั่ง short กับ day ไหม หาจังหวะ short ไหม ก็ยังคงเล่นแต่ก็จะมามองเป้าแค่นี้กับแค่นี้ก็คือ 2,600 กับ 2,540 จบเลยแค่นี้พอ ไม่มองลึกกว่านี้ละ นั่นคือความแตกต่างนะครับ นั่นคือความแตกต่างของการเบรก 2,700 กับไม่เบรก ตอนนี้ยังลุ้นไหม ยังลุ้นขาลึกไหม ยังลุ้น ก็เนี่ยก็ยังลุ้นอยู่ ก็ยังตามอยู่เนี่ย ว่าจะไปไม่ไปเนี่ยนะครับ เพราะนั้นเราก็ไปทีละจังหวะเนาะ เพราะนั้นตอนนี้ในภาพของ day ผมยังคงยึดกรอบนี้ไปก่อน อาจจะมีการทดสอบบ้างเล่นบ้างอะไรบ้างเรื่องปกตินะครับ แต่ถามว่าถ้าเกิดขึ้นต่อจะเจ็บตัวไหม ถ้าเกิดพูดถึงไม้ day ก็คงเจ็บ แต่อย่างที่ผมบอกเดี๋ยวผมก็คงจะหาจังหวะ 4 ชั่วโมงและ 1 ชั่วโมง follow buy กลับขึ้นไป ถ้ายังขึ้นต่อ ก็ไอ้นี่ยังเกินขึ้นอยู่ ก็เล่นตามจังหวะไอ้นี่ไป แยกไปนะครับ เพราะนั้นตอนนี้แนวต้านก็นี่แหละ แนวนี้เนี่ยแหละ 2,700 ยังคงมองเหมือนเดิมเป็นเป้า 1 เป้า 2 และเป้า 3 2,600 2,540 และ 2,600 โทษครับ 2,500 อ่ะ พิจารณากันดูเชื่อไม่เชื่อ แต่ถ้าเกิดหลุด 2,700 เลิก อาจจะยัง short แต่ไม่เอาเป้า 2,500 ละโอเคนะ ถ้าผ่าน 2730 ค่อยซื้อตามใช่ไหมคะ ไม่ซื้อครับ เอาอย่ากวนประสาทหรือเปล่า เปล่าเปล่าเปล่า ถามว่าถ้าเกิดหลุด 2,700 เลย follow ได้ไหม สมมุตินะ หลุด 2,700 เลย follow buy ได้ไหม ไม่ครับ เอ้า ก็มันขึ้นไม่ใช่เหรอ ก็รอย่อก่อน ผมจะเล่นตอนย่อ ผมเล่นตอนย่อครับ มันอาจจะขึ้นไป มันอาจจะไป 2,800 เลยก็ได้ ผมก็ไม่สนใจหรอก อันนี้สำหรับคนเล่น day นะ ผมพูดในฐานะของคนเล่น day ก่อน แต่ถามว่าสมมุติถ้าเกิดมันจะขึ้นไปแบบนี้เลยนะ สมมุตินะ คุณอย่าลืมว่าไม้1ชั่วโมง ไม้4ชั่วโมง ผมจะเอาไปเล่น มันเล่นสั้นๆได้ ถูกไหมถ้ามันขึ้นไปก็เอาไม้สั้นไล่แต่ไม่ใช่ไม้ day แต่ถ้าเกิดบอกว่าคุณเล่น day ถ้าคุณเล่น day คุณไม่ควรไปไล่ ควรที่จะให้มันเบรกไปก่อน แล้วกลับมา retest แบบเนี้ยค่อยกลับเข้าไป buy แล้วเดี๋ยวยกต่อก็ได้ เพราะถ้าเกิดคุณมาไล่จังหวะนี้บริบทมันต่างกัน บริบทมันคือจังหวะการเบรกอ่ะ มันอาจจะเป็นแค่ false break out หรืออาจจะอะไรใดๆก็ตาม ซึ่งผมมองว่ามันจะดอยเอาไง ต่างกัน เพราะนั้นถ้ามันเบรกมันเบรกจริง มันต้องยืนก่อน แล้วกลับมา retest หรืออาจจะมันอาจจะไปเลย ถ้าเกิดมันไปเลย มันอาจจะทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้ก็เดี๋ยวไปหาจังหวะย่อแบบนี้ค่อยไล่ แต่ไม่ควรไปเข้าตอนเบรก แล้วต้องบอกว่าไปเข้าตอนเบรกตอนนี้ต้องบอกว่าความเสี่ยงสูง เพราะมันมีโอกาสที่อย่างที่ผมบอกแหละครับ ติดไอ้นี่ก็ได้ มันอาจจะเปลี่ยนกรอบเล่น 2,780 กับ 2,540 ก็ได้ ก็ยัง sideway มันไม่ได้แข็งแรงขนาดนั้นนะ แต่เดี๋ยวค่อยดูครับ เดี๋ยวค่อยดูอีกทีหนึ่ง นะ คือถ้าเกิดว่ามันสมมติมันเบรกขึ้นมานะ แล้วมันทำทรงแบบนี้ นี่ ตัดไอ้นี่กลับลงมานะ ก็จะมองกลับมานี่เลย 2,540 เหมือนเดิม แต่ก็ต้องรอให้มันกลับตัวก่อน ก็ได้ ถูกไหมแต่ถ้าเกิดเบรกแล้วมันย่อลงมาตรงนี้ สมมติเบรกไปย่อกลับมาเนี่ยไป buy ก่อน ไปย่อ buy ก่อนหนึ่งไม้ ถ้าเกิดมันหลุดลงมาก็ตัด SL ออกแล้วเดี๋ยวกลับมา follow ฝั่ง short แล้วกลับมาเอาเป้า 2,540 กลยุทธ์นะครับ